อันนี้เป็นควายพันธุ์ธรรมดาเฮาเนาะ ควายไทยไทยกลางบ่คือไทยอีหลี ควายไทยไอ้ ไทยใหญ่บ่ โอ้ ควายพันธุ์ไทยใหญ่นะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วผมปล่อยควายพันธุ์ไทยกลาง ลงไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมกะ ไทยกลางก็เป็นควายพันธุ์ ที่บ่สูงแล้วก็บ่เตี้ยนะครับผมให้บ่ครับ นี่ครับควายอันนี้ควายไทยใหญ่เด้เนาะบ่แม่นไทยกลางเด้เนาะ นี่ควายพันธุ์ไทยใหญ่นะครับผม ก็คือไทยใหญ่กับไทยกลางก็มันก็สิอยู่ ขนาดก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องเฮาคือถ้าแม่นว่าเฮา บ่ได้ไปใส่พ่อพันธุ์นี่หยังกะดอกกระเดียมันก็สิสูง อยู่ประมาณนี่แหละครับประมาณ100 150 140กว่าถึง150ครับพี่น้องเฮามีพ่อพันธุ์บ่ครับของเฮา
พอพันมีบ่มีแล้ว
เบิ่งผู้บ่าวเราเลี้ยงควายผู้บ่าวบ้านเผือเด้
ยังว่าสิเอาไว้เลย
ของเจ้าผู้เดียวเจ้าเป็นเจ้าของคอกหรือว่าของผู้เฒ่า
เจ้าของคอกเอง
เจ้าเป็นเจ้าของเองดิโอ้อายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
30 กว่า
30กว่าอ๋อนะครับผมคือ โชคดีนะครับผมกันแม่นว่าอายุต่ำกว่า28นี่ นายฮ้อยอยู่ขอนแก่นที่ว่าผมเคยลงให้เบิ่งนี่สิถือกลบสถิติเลยคนนั้นอายุ28ปี เป็นเจ้าของฟาร์มควาย อยู่บ้านดอนเงินขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่น มีควายพันธุ์มูลาควายพันธุ์จับแล้วก็ ควายไทยผสมนี่มันสูงเลย แต่ของเฮานี่ไทยอีหลีเนาะ โอ้แม่พันธุ์นี่แม่ เลี้ยงแบบเดิมๆเนาะ เขาเอิ้นว่าเขาหยังก็ครับเนี่ย ควายเขาโค้ง ป้าด ตั้งแต่สิได้เห็นวะเดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าบ่ให้เนาะครับ นี่มาแล้วบุ้ยพี่น้องเบิ่งเขาควายตัวนี้ครับพี่น้อง ป้าด เขามันสุดยังครับเนี่ย ยังโค้งได้อีกวะ
โอ้ มันก็สุดส่ำนี้แล้ว
โอ้ยจับให้เบิ่งแหน่ท่านนายฮ้อยเอาโอ้ยเว้าซื่อซะ
มันเฒ่าแรงแล้ว
เฮาเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของไว้แต่ว่ากะ ซื้อหยังครับ
คือเมฆ
ซื้อเมฆนายฮ้อยเมฆบ้านผือเนาะ
แม่นอยู่
นายฮ้อยเมฆบ้านผือตำบลบ้านผือนี่เข้าไปนี่บ้านใดก็ครับเนี่ย
บ้านโพธิ์ตาก
บ้านโพตาก ทางพุ่นก็มีควายอีกหมู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเอาเด้อทางนี่ก็ควายของนายฮ้อยเมฆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเจ้านี่คนบ้านผือเนาะ
แม่น
ครับผมนายฮ้อยเมฆบ้านผือ ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมี ควายพันธุ์ไทยอีหลีให้เบิ่งหลายนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไทยแบบเฮาบ่ได้ผสมแล้วเฮาผสมกันในฝูงเนาะ
เอาทางอื่นมาผสมนำ
ใส่ละตัวใดมีบ่ เนี่ยบักเทือกน้อยเนี่ย โอ้ตัวแม่บ่ เฮาเอาทางไหนมาผสมครับ
ของดร.ตอง
ด็อกเตอร์ตอง โอ้ด็อกเตอร์ตองทางใดอีกเนาะบาดนี้ คือบ่ฮู้จักเนาะบาดนี้ ผมก็เฮาก็หัดเบิ่งควายเด้ครับพี่น้องเฮา ควายสายดังๆที่ผมได้ยินชื่ออยู่นี่ก็มีเบิ่มบ่ มีเบิ่มมีแก้วฟ้ามี อีหยังก็อีกล่ะ เบิ่มแก้วฟ้า เพชรอีหยังก่อนล่ะ
เบิ่มแก้วฟ้ามังกรขาว
มังกรขาว
เจ้าพายุ
อันใดก็ครับ
เจ้าพายุ
เจ้าพายุ
เป่าเนี่ย
โอ้เก้าเจริญ
เป่าเนี่ย
อ่างเปานี่ควายเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งควายแม่เขาโค้งนะครับพี่น้องเฮา เพิ่นใส่เท่าใดล่ะครับไอ้ อีหยังก่อลูกหยังก่อครับ ลูกเบิ่มติ โอ้ลูกเบิ่มอยู่นี่ก็มีครับพี่น้องเฮา ไอ้ โอ้ยเบิ่งควายเขาโค้งนี่ครับพี่น้องเฮา คันควายพันธุ์ไทยแท้เฮานี่มันสิเป็นเนี่ยครับตัวแม่ใหญ่มันสิเขาโค้งจังซี่ครับพี่น้อง มันเฒ่าแห้งๆเนี่ยอายุหลายมาบัก จักปีแล้วอันในห้อยควายตัวนี้ เป็นควายแม่ใหญ่แล้วอันนี้ควายตัวนี้อายุประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับผมเป็นแม่ใหญ่นี่มันสิเขาโค้งสิครับควายไทยแท้ครับพี่น้องเฮา เขาโค้งงามนะครับพี่น้องเฮาควายไทยแท้เฮานี่ก็งามบ่แพ้ ควายพันธุ์ใดนะครับผม มันอาจจะโตเตี้ยไปแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ถ้าถือก โต พ่อดีๆแม่ดีๆเฮาเลี้ยงด้วยทำเลดีๆธรรมชาตินี่มันก็โตใหญ่คือกันนะพี่น้องเฮา งามคือกันนะครับผม นี่ครับนี่แม่นี่ก็เขาโค้งคือกันนี่ครับผมนี่เขา โค้งเข้ามาเกือบจะเขาโค้งเกือบจะซ้ำควายจับพุ่นเด้ครับพี่น้องเกือบจะซ้ำไอ้ มูล่าพุ่นเด้ครับ นี่แม่นี่ก็งามนะครับผมลูกเบิ่มนะครับผมนี่ ลูกเบิ่มนะครับผมลูกเบิ่มพันล้านเนี่ยอยู่ในฝูงนี่คือกันเพิ่นก็ถามว่ามีได้ควายไทยไปทั้งหมดก็มีเบิ่มอยู่นะครับผมก็คือเฮาก็เลี้ยงควายไทยแน่เฮาเริ่มต้นสำหรับคนทุนหน่อย คนนี่เฮาก็เริ่ม ไทยกลางๆเฮาก็ได้นะครับแล้วเฮาก็มาพัฒนาสายพันธุ์เอานะครับพี่น้องเฮา ก็ เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเฮาเก็บทุนเก็บห้อยเนี่ยเฮาก็ไปใส่พอดีๆนะครับพี่น้องได้คือกันนะครับผม คือการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบางครั้งมันก็ต้องใช้เวลานะพี่น้องเฮาแต่ผู้เพิ่นเลี้ยงควายขุนโคขุนงัวขุนนี่หลีก็ เลี้ยงบ่พอปีก็ได้ขายนะครับผมเพราะว่าใช้วิธีการขุนเอาก็คือเอาหญ้า เกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็ใส่เกลือแร่นะครับผม กะบ่พอข้าวก็ได้ขายนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาจะใส่แบบธรรมชาติกะ เฮาก็ใจเย็นๆเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป ให้มันหมดมือหมดเว้นไป เผลอแป๊บเดียวครับผมควายเต็มคอก นี่ครับควายแม่เขาโค้งอุ้ย นี่ครับแม่ใหญ่มันที่เขาอันตัวน้อยๆนี่ลูกตัวใดครับนี่ บ่เพิ่นไปใส่พ่อใดครับ อ๋อใส่ในบ้านนี่เนาะ โอ้ยใส่ในบ้านก็งามเด้ครับพี่น้องตัวผู้คือตัวแม่ครับนี่ ตัวแม่คือกันนะครับผม งามนะครับผม นี่ควายกันใส่กันในบ้านห้องสิงามนะครับผมเคียงดีเลยล่ะควายน้อยตัวนี้นะครับผมมีถุงเท้าพร้อม ใส่ถุงเท้านะครับตัวแม่ก็ใส่ถุงเท้านี่เขาตำราควายงามเลยเด้นี่ ทำฟาร์มควายมาจักปีแล้วครับท่านนายฮ้อย จักปีแล้วก็ครับ10 กว่าปีแล้ว20 กว่า แต่เจ้าเลี้ยงควายมานี่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องเฮาเห็นยางน้ำก้นควายอยู่สิดูถูกกันบ่ได้เด้อคนเฮาต้องเบิ่งกันลึกๆนะครับผม โอ้ให้บ่ครับนี่ นี่ครับแม่นี่ก็เขา หยอกเขาโค้งแล้วนะครับผม นี่ควายไทยแท้เฮาสังเกตง่ายๆเขามันจะเป็น เขามันจะออกเขาโค้งคล้ายๆเกือบหัวใจนะครับผมแต่ว่าบ่ถึงหัวใจ มันจะออกคล้ายๆมันจะออกคล้ายๆควายจับควายป่าแต่ว่าสีมันจะต่างกันนะครับพี่น้องเฮาถ้าควายจับควายมูลาเนี่ยมันจะออกดำแบบ ดำผมอยู่บ้านม่วงครับผม บ้านม่วงใหญ่ครับ เคยไปปะ เจ้าเคยเอาไปนัดบรรทมปะ โหไปคือกันเนาะ อันนี้ของตัวใดครับเนี่ย
บ่เคยขายนำนัด
อันนี้ของแม่ใดครับนี่ แต่ว่าบ่เคยขายน้ำนัดมีแต่เพิ่นมาเอากันอยู่น้ำฟาร์มนี่รถเนาะ อ๋อ โอ้งามงามงามนะครับผมนี่ทางเลือกไหมเจ้าเริ่มต้นเลี้ยงควายนี่เริ่มจักโตนี่
เรื่องสองตัว
สองตัวเป็นควายไทยกลางเฮานี่เนาะ
แม่น ตัวเขาโค้งๆกับตัวมันออกลูก
โอ้ตัวแม่มันน่ะนะ
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องเฮา เริ่มที่สองตัวนะครับเริ่มตัวแม่ใหญ่สองตัวนี่นะครับผมตอนนั้นมันเท่าใดล่ะเอามาครับ
มัน3 ปี
บ่ไอราคามันแหม
ตอนนี้เป็นมูลปู
อ๋อมูลปูนะครับผมเป็นมรดกตกทอด ให้ไว้แล้วเพิ่นก็มาเริ่มพัฒนาสายพันธุ์เอา ใส่
ของปูมีหลายของปูก็50กว่าตัว
ครับ เอาความใส่อกใส่ใจแหน่จักหน่อยแล้วก็เฮ็ดจริงจัง เฮ็ด คือการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็คือนี่ครับคันหน้าแล้งจังซี่เฮาก็ธรรมดาครับพี่น้องเฮาบ่ได้อิหยังกระดอกกระเดียมันสิส่งยากแน่แต่หน้าฝนที่เพิ่นลงไร่ลงนาเนาะ
แม่น
ครับผม เฮ็ดไปนี่20 ปีแล้วพ่อก็เลี้ยงควาย
แม่น20กว่า
โอ้เลี้ยงควายตั้งแต่อายุ10 กว่าปีพุ่นตัวนี่
แม่น ออกโรงเรียนมาก็เลยเลี้ยงควายเลย
ออกโรงเรียนจบม.3 บ่หรือจั่งใดครับ
จบม.3 นี่ล่ะ
จบม.3 มาก็เลี้ยงควายแล้วแต่ว่าซุมื้อนี่ปล่อยแต่ละเที่ย มันบ่แม่นเด้ล่ะแม่นบ่ ครับผม
นี่ก็ตัวหนึงนี่ลูกเบื้องนี่
นี่ก็ลูกเบิ้มอีกตัวนึงบ่ครับโอ้ยให้ผมเห็นลูกเบิ้มอยู่ในคอกนี่สองตัวแล้วมีที่ตัวแม่ครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่ลูกไอ้เบิ้มนะครับผมไอ้เบิ้มพันล้านนะครับ งาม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 นะครับผม ขอบคุณนะครับท่านนายฮ้อย อายุก็เกือบหน่อยที่สุดแต่ว่า30 กว่าแล้วนะครับผมนายฮ้อยเมฆ
30กว่าดอก บ่ได้พอ30ดอก
ประมาณเท่าไหร่ครับ
28 29เนี่ย
โอ้ซ้ำกันนะครับนายฮ้อยเดียวนะครับผม29นายฮ้อยเดียว28นะครับผม
8 29นี่ล่ะ
28 29นะครับนี่เป็นเจ้าของฟาร์มควายอีกแล้วพ่ออีกแล้วนะครับผมพี่น้องเฮานายฮ้อยอายุหน่อย มื้อนี้จากนายฮ้อยอายุหน่อยฟาร์มไทยฟาร์มมูลามาพอฟาร์มไทยกลางไทยแท้นะครับพี่น้อง เอามื้อนี้ขอขอบคุณนะครับผมนายฮ้อยเมฆ บ้านหนองผือตำบลหนองผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ โซกๆมันๆได้ตัวแม่เด้อ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้บ่
บ่
เอาบ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวเราก็เลี้ยงไปตามสไตล์ของเราละบ่มีหยังนะครับผมให้ พิกัดไว้นะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง